สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่า บรรยากาศยามมื้อแลงช่วงค่ำๆ เริ่มมืดมาแล้วพี่น้องจ๋า ตะเว็นก็ตกดินเป็นที่เรียบร้อย ฟ้าก็ฮ้องหึมหึม ฝนสิตก ฝนตกสองมื้อแล้วมื้อนี้ช่วง 10 โมง 11 โมงก็ตกปล่อยๆ อยู่ ตอนนี้บ่าวหมีก็อยู่หน้าบ้านเจ๊อำมาลาพี่น้อง เห็นแต่น้องเหมยกับน้องทำตีแบดอยู่ เอา หน้าบ้านอำมาลาก็กลายเป็นสนามเด็กเล่น น่าน วึบ
เอาตีมันนะแม่
เหมยนี่ขี้โกง
เอา สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
จะได้จักลูกละทำ ไผแพ้ไผชนะ หืม บ่ได้นับ เล่นบ่ได้นับ
ว้าย เจ็บเลย ได้ด้วยกูตีถอนแล้ว ตาย ให้ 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 มา
พี่น้อง บรรยากาศยามแลงค่ำๆ มืดฟ้ามืดฝน ข้าวก็กำลังตั้งท้องพี่น้อง กำลังใกล้สิออกแล้ว ตั้งท้องแก่แล้ว เนาะ ดีตา โชคดีที่ยังฝนตกลงมาให้ ข้าวก็รอดตาย เจ๊อำมาลาเพิ่นเฮ็ดหยังอีกพี่น้อง เห็นหื้อข้างหมากถั่วหมากแตง เมื่อก่อนนี่กะน้ำกะแห้งลงไปหลายเติบ ลงเพียงแอว แต่ว่าฝนตกมามื้อก่อนนี่แห้ง น้ำเลยเต็มคือเก่าเนาะ อุ้ย หมากอื้อบ่าวหมีเป็นแล้ว พี่น้อง บ่าวหมีปลูกหมากอื้อมันแดด แต่ว่าออกลูกหนึ่ง เนี่ย เป็นหมากอื้อพันธุ์ใหญ่ นี่ เป็นลูกเดียว นางหื้อข้างหมากถั่ว อันนี้สิเป็นต้นมันสำปะหลังกินหมาก เอ้ย กินหัว เอิ้นมัน 5 นาที โอ้ย ปลูกอิหยังก็บ่ได้ดอกพี่น้อง มันแดด ฝนทั้งก็ตกบ่กี่มื้อ มันแดดมาเป็นเดือน 2 เดือน ตายจนเบิด เนี่ย อันนี้ก็สิเบี้ยหมากหุ่ง ฮอดบ่งามซ้ำ มันแดด อันนี้เป็นหมากแปบ อำมาลาเพิ่นปลูกกระเจี๊ยบ อันนี้มีต้นกระเจี๊ยบ มีแต่เครือหมากแปบ เอาคือลื้อเจ้
ปลูกหมากแตงจ้ะค่ะ
มื้อก่อนคือยังอันมาเก็บกินหมากมันอยู่ มันบ่ทันได้อันนั้นเด้
หมากมันลองต้องแต่งจ้ะค่ะ
แม่น มันสุดปลายแล้ว หมากมันก็มาลองต้องแต่ง นางบอกว่าสิปลูกหมากแตง
เอาลงให้ปลากิน สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเจ้ หวยมื้อนี้
จักหวยออกหยังบุ ซื้อ 77
โอ้ย ซื้อตัวเดียวกันกับข่อย ข่อยก็ซื้อ 77
ออกอีหยัง
70
ออกหยัง เออ ลืม
สองโตข้างล่างมันออก 79 ข้างเทิงน่ะออก 75
79 75
เออ 79 บัดเสือกเลขอั้น
บ่ใกล้ซ้ำ
ปกติบ่าวหมีบ่ซื้อ พี่น้อง บ่ซื้อเลข พอดีพระอาจารย์ทางกรุงเทพฯเพิ่นน่ะ เพิ่นส่งเลขมาให้บ่าวหมี เพิ่นว่างวดที่แล้วก็เข้า เพิ่นว่าเข้าตรงๆเลย เพิ่นได้มา 223 ออก 23 งวดนี้เพิ่นได้มาอหย่าง 138 แต่ว่าอั้น เลขอั้น แต่บ่าวหมี
สามโตออกหยังก็
สามโต เออ ออกอีหยังวะ ลืมแล้วล่ะ
ซื้อ 85
85 บ่ถืกเจ้
85 มันออก 75
โอ้ย อย่าสิเว้าหลาย ซื้อเลขก็หนหวย จักเอาเลขดงเลขดังมาใส่ อั้นโพดโพพี่น้อง อั้นแท้อั้นว่าอั้นเป็น 40-50 โต อั้นเบิดเนาะ แต่ว่าเลขอั้นน่ะ ที่เขาเจ้าขายกันแถวนั้นน่ะ อั้นน่ะ เขาคือบ่ขายเลย มันขายยาก เขาเจ้าบ่ขาย บ่มีการจ่ายครึ่งหนึ่ง บ่มีหยังเลย บ่ขายเลย
โยนลงให้ปลากิน
เออ เขาเจ้ามาขายมีแต่อั้น อั้น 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 เลขอั้น แถมยังไปออกเลขอั้น 79
เบิด 300
บ่าวหมีบ่เคยซื้อ แต่บ่าวหมีก็ซื้อ มีคนอันส่งมาอัน 77 แน่เนาะ บอกเพิ่นว่าบอกเจ๊มาลาเด้อ เพิ่นว่า
ฉันซื้อ 77 ฉัน
577
ฉันไปจุดธูปกับน้องทำได้ 77
บ่าวหมีก็ซื้อ 77 เนาะ แต่มันบ่ออก มันออก 790 บ่ ออก มันออกเลขอั้น
โอ้ย นี่แหละเฮ็ดแนวมันสิได้กินนี่ค่ะ
อย่าไปหวังกับเลขกับเบอร์กับหวยเถอะพี่น้อง เนาะ
พอได้ลุ้นดอก
แม่น บ่มีก็บ่ได้ซื้อหลาย ปกติบ่ค่อยเล่นหวยดอก นานๆ ซื้อเทื่อหนึ่ง มื้อนี้ก็ซื้อไปตัวละ 10 บาทเองดอกเนาะ ซื้อพอได้ลุ้น แต่ว่าก็บ่ถืก ซื้อจั่งใดก็บ่ถืก
ฉันซื้อตัวละ 20 บาท
ในชีวิตนี่ก็เคยถืกลอตเตอรี่เทื่อหนึ่ง รางวัลอันหยังสองโตแหม ปกติอยู่กรุงเทพฯ น่ะก็บ่มีก็ซื้อปีละเทื่อหรือสองเทื่อ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่ไว้ลุ้นเนาะ
นี่แหละพี่น้อง เฮ็ดแนวมันสิได้กินนี่
บางคนเขาซื้อก็ โอ้ย ซื้อเป็นตาทุกข์แต่ได้ซื้อเบิดเป็นพันเป็นหมื่น ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง มักไผมักมัน แต่กะคือว่าแหละ มันขึ้นอยู่กับดวง ขึ้นอยู่กับโชคชะตาไผมัน บางทีเห็นคนอื่นเขาถืกรางวัลที่ 1 ก็อยากถืกคือเขา แต่มันก็เป็นไปได้ยาก 1 ใน 100 1 ในล้าน ผู้ใดถืกก็ยินดีนำพี่น้องจ๋า
ผู้ใดแน่ถืกจะค่ะ คืนทุนนางแน่จ้า
ผู้ใดบ่ถืกก็สู้ต่อไป ทำงานต่อไป ช่วงนี้แฮ่งอยู่ในช่วงยุคดิ้นรน ยุคโควิด ทำมาหากินก็ลำบากเนาะ ขนาดคนที่เขาเคยหาเงินได้แบบมื้อหนึ่งเป็นหมื่นเป็นแสนก็ยังโดนล้มละลาย ยังแบบเจ๊ง กิจการปิดเนาะ มันอยู่ในยุคที่แบบ ปากกัดตีนถีบมันนะเจ๊
แม่นเจ้าค่ะ
มันต้องดิ้นรนอีหลี สำหรับคนที่อยู่ในเมืองหลวงเนาะ เข้าใจ เพราะเฮาก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว ซุมื้อนี้แฮ่งโรคภัยไข้เจ็บกะบ่มีมื้อวันเบิด มีแต่ระบาดหนักไปนับมื้อหน้า
มีแต่มันสิมาอีกพี่น้องเอ้ย
เออ มารอบหนึ่งก็แล้ว รอบสองก็แล้ว รอบสามก็แล้ว สงสัยสิฮอดรอบสี่รอบห้า ผ่านมาจักปีแล้วนี่ฮะ ซุมื้อนี้ แต่กี้ได้ยินแต่ว่าในเมืองติดโควิด โควิด ว่าโควิดระบาดแถวในเมือง ซุมื้อนี้ออกมาฮอดแถวบ้านนอกแล้ว บ้านอำมาลาก็มีคนติดแล้วพี่น้อง แถวบ้านนี่ หมู่บ้าน เฮือนก็บ่ได้ไกลกันซ้ำ เฮือนใกล้ๆ ก็เป็นตาย้านอยู่
พู้นแหละ ยังบ่ล็อกดาวน์พี่น้อง สงสัยเขาสิเห็นอันบ่มีหม่องจูดศพพู้นแหละมั้ง
แต่ว่าบ้านอำมาลามีคนติด บ้านใกล้ๆ ก็มีคนติด แต่ยังบ่ทันล็อกดาวน์ แต่บ้านอื่นที่เขาเจ้าติด บางบ้านก็เขาล็อกไว้
แม่น ล็อก
บ่ให้ออกให้เข้าเนาะ
ผ่านไปผ่านมาก็ต้องมีใบผ่านนะคะ
ไปไสมาไสก็ซุมื้อนี้ก็ระมัดระวัง ย้านโควิด แต่ก็นับมื้อใกล้เข้ามาเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า และอีกอย่างอัน ซุมเฮาจั่งซี้ก็อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะเจ๊ ก็บ่ปานใด เฒ่าแม่เพิ่นก็อยู่บ้าน อยู่ผู้เดียว อยู่กับอัน แต่ว่ายามมื้อแลงก็มีเอื้อยเข้าไปนอนนำ ก็เป็นห่วงแม่อยู่ บางเทื่อก็มีคนนั้นคนนี้มาเล่นนำ ก็อยากให้เพิ่นออกมาอยู่ไฮ่อยู่นา
โอ้ย อย่าเว้าเรื่องปวดหัวเถอะค่ะ นี่ เว้าเรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ค่ะ นี่ ของมันสิได้กินนี่ค่ะ
ปลูกหยังเจ๊ หมากแตงกวาบ่
นางสิปลูกบักแตงเจ้าค่ะ
หมากแตงปีนี้ แต่เก่าแต่ละปีได้กินหมากแตงสุกพี่น้อง หมากแตงไทยน่ะ หลาย หลายคู่หลายคนก็สิเคยเห็นอยู่ ติดตามมาตั้งแต่แรกๆ ว่าอำมาลาปลูกหมากถั่วหมากแตงไว้หลายอยู่สวน อันเถียงเทิงก็ปลูก แต่มาตกมาปีนี้บ่ค่อยมีกินพี่น้อง ที่นางปลูกไว้ตรงเบิกที่ไว้น่ะกะ มันบ่ค่อย มันกะแดดแน่เนาะเจ้ แล้วก็ฝนบ่ค่อยตก แล้วปลูกไว้ผัดไก่ก็มากินซ้ำอีก หมากถั่วหมากแตงนาง จั่งว่าปีนี้บ่ได้กินหมากแตงสุกเนาะ หมากถั่วก็พอได้เก็บได้กินอยู่ หมากถั่วตรงนี้นางก็ปลูกตั้งแต่เกี่ยว เอ้ย ตั้งแต่ตกกล้า หังกะเบิดนางฮื้อ
ปลูกแตงพี่น้อง ทะแนมเบิ่งเด้อเจ้าค่ะนี่ จากที่มันยังไม่ได้ลงเม็ด ถ้าพี่น้องติดตามก็สิเห็นนะบัดนี้ มันก็สิเป็นหมาก
ปลูกก็ไคอยู่ดอก คันฝนบ่ตกก็ยังหิวน้ำ มีหม่องหิวน้ำ ปลาซิวพี่น้อง บัวเบีย บัวเบีย ปลาซิวตรงนี้ก็ปล่อยปลาอยู่ แต่ปล่อยบ่หลาย นางสิปลูกหมากแตง คือบ่ปลูกหมากถั่วเจ๊ กอไผ่นี่มันยังออกหน่ออยู่บ่นี่
หน่อหลายอยู่เจ้าค่ะ
เป็นหน่อไม้บง อันนี้นางเอามาปลูกวางอันนี้เด้ วางตกกล้านี่ ติดเสยออกหน่อแล้ว
แม่จะมาปลูกยัง
กอไผ่บงออกหน่อเบิดแล้ว เวลากินก็บ่ได้หาไกล เอาผู้ใดปลูกอีหยังซั่นนะเจ๊ หมากพริกหรือเบี้ยหยังน่ะ อ้อมไว้นะ
เบี้ยบักพริก
เบี้ยบักพริก ปีนี้ก็ถือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนากะแล้งพอสมควรพี่น้อง
ในเมื่อมันแล้ง ฝน ข้าวเป็นราคาก็ปลูกอย่างอื่นสิคะ
ฝนถิ่มกลางช่วง ปลาก็ตายจนเบิดเนาะ แต่โชคดีฝนหั้งก็ตกมา ข้าวก็รอดไป ราคาข้าวก็บ่เป็นราคาพี่น้อง เขาเจ้ามาซื้อละ 7 บาทครึ่ง ราคาข้าวเปลือก โพดโพ สำหรับชาวไร่ชาวนาขาย ก็สิได้ราคาประมาณนี้ สูงสุดก็ 9 บาท 10 บาทก็ยังยาก บ่ค่อยมีดอก ว่าสิฝนตก ว่าสิแล้ง สิน้ำท่วม ราคาข้าวก็ตกคือเก่า สำหรับคนที่ซื้อกินเพราะว่าแพงในบาทนี้ ข้าวสารกินซอกกระสอบละ 1,500 พุ้นน่ะ
นี่แหละพี่น้อง บางมื้อก็สิบ่ค่อยเห็นคลิปนาง เพราะอิหยังคะ สิมาจับแต่โทรศัพท์ค่ะ บ่มีเวลาเฮ็ดเวียกค่ะ เฮ็ดพุ้นแหละจนค่ำพุ้นแหละพี่น้อง
ซุมื้อนี่ก็ยากพี่น้องเอ้ย เนาะ
ยาก
บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ขนาดตอบเมสเซนเจอร์นี่บ่มีสิตอบมื้อละเทื่อ ก่อนนอน
แม่น
ตื่นเช้ามาก็บ่ค่อยมีเวลาจับดอก เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ซุมื้อนี่ก็ยากหลายสิ่งหลายอย่าง บางคนก็สิฮู้ บางคนก็สิบ่เข้าใจเนาะ
บางคนก็สิว่า
เพราะว่าเฮาก็มีอาชีพมีงานอย่างอื่นเฮ็ดอยู่ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
แม่น เข้าใจพี่น้องเข้าใจอะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ อ่านอยู่ที่พี่น้องก็บางเทื่อกดหัวใจ บางเทื่อแบบเขาเจ้าอยากจะฮู้
อันไหนที่เฮาบ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยหลายๆ แต่ว่าถ้ามีเวลาว่างก็สิพยายามตอบเนาะ
แม่น การตอบอันคอมเมนต์ก็เป็นการสื่อสารร่วมกัน ร่วมความคิดความเห็นก็แม่นอยู่เจ้าค่ะ
อันคือนางก็บ่ได้อยู่เฉพาะตรงนี้เด้ บ่ว่าสิเป็นคนโทรมาแต่ละมื้อ แชทมาเล่นนำทางเมสเซนเจอร์ บ่จักสิถ่ายคลิป ลงคลิป ตอบคอมเมนต์พี่น้อง อันถ่ายคลิปก็บ่ปานใดบ่มีว่า อันลงคลิปนี่ใช้เวลานานหลาย บางเทื่อจนเครียด ครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมง มันบ่มีสัญญาณ
คลิปละบาท 2 บาท
เออ
แต่ฉันยังดีนะคะ มีคุณพี่อยู่อังกฤษ ให้ค่าบัตรเติมเงินมา ขอบคุณนะคะ
ป๊าดโธ่ นางมีสปอนเซอร์สนับสนุนเรื่องบัตรเติมเงิน ให้นางลงคลิปแต่ละมื้อเนาะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนที่เฮ็ดให้เฮามีซุมื้อนี่เนาะพี่น้องจ๋า บ่ว่าสิเป็นคนดูหรือว่าสปอนเซอร์แบบว่าสนับสนุนเรื่องส่งเสื้อผ้า เครื่องนุ่ง เครื่องสำอาง
ทุกๆอย่างนั่นแหละ
ทุกๆอย่าง แล้วก็กำลังใจเนาะเจ้
แม่นเจ้าค่ะ
ก็บ่ลืมบุญคุณเบิดสุขุสุคน แต่บ่มีหยังตอบแทนดอกพี่น้องจ๋า
โดย
เนาะ ถ้าผู้ใดมีโอกาสได้
ก็มาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมายามอำมาลาได้พี่น้อง หลายคนหลายคนก็อยากมาเที่ยวบ้านนางอยู่เด้ รอให้โควิดหายอยู่ ก็ยินดีต้อนรับเบิดสุผู้สุคนเข้าสู่ท้องนาอำมาลากากีพี่น้อง
เจ้าค่ะ
แต่บ้านของนางต้องเข้าใจเป็นธรรมชาติเนาะ ถ้าผู้ใดมักทางด้านนี้ก็โอเค ถ้าว่าสิไปเที่ยวในเมืองในวังก็มันบ่แม่นพี่น้อง บ้านเฮาบ่แม่นอยู่ในเมืองในวัง บ่มีหม่องท่องเที่ยว
เขาเจ้าเข้าใจ เขาเจ้ามาอยู่ได้อยู่แล้วค่ะ
เนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้พวกเฮามาตลอด ว่าจะเป็นบ่าวหมีและก็อำมาลา แล้วก็ครอบครัวเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้
แม่น
บางคนน่ะเคยมาตั้งแต่แรกๆ ที่บ่าวหมีทำคลิปทำช่อง เปิดช่องซุมื้อนี้เพิ่นก็ยังสนับสนุน หรือว่าอยู่เบื้องหลังตลอดพี่น้อง ว่าจะเป็นการให้กำลังใจหรือหลายๆ อย่างเนาะ โทรมาเล่นนำโน่นนี่นั่น ก็ขอบคุณเบิดสุผู้สุคนเนาะ บ่าวหมีก็บ่มีหยังตอบแทนดอกพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ เก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหลาย ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
โดยเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ทำงานต่อไปเจ้าค่ะ
ค่ำแล้วเด้เจ้ มืดแล้ว มืดแล้ว
บางมื้อพี่น้อง ยังไฟโคมเฮ็ดค่ะ
โอ้ย บ่าวหมีปลูกเมื่อก่อนก็คือกันแหละ ยังขึ้นมาตานเกี่ยวข้าวก็ยังโคม หดผัก หดสวน หดหมากถั่วหมากแตง